สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้เรามาฟังเรื่องหลอนๆ จากหนังสือผีฝรั่ง รวบรวมโดยสอองคลักษ์กันต่อครับ ราชินีผีหัวขาด เชื่อกันว่าวิญญาณของผีไตโหงไม่ว่าจะด้วยเหตุใดก็ตาม มักจะเฮี้ยนและไม่ยอมไปสู่สุคติภพ ด้วยว่าก่อนจะดับชีวิตต้องทนทุกข์ทรมานและเจ็บปวดจากการถูกสังหาร และมีจิตใจเจ็บแค้นต่อผู้ที่ทำร้ายตน ดังเช่นเรื่องของดวงพระวิญญาณ ของพระเจ้าวิลเลียมรูนซึ่งเชื่อว่าถูกลอบปลงพระชนจากการทำให้เห็นว่าเป็นอุบัติเหตุในปีคริสตศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อย ก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์ร้ายนี้ขึ้น บาทหลวงผู้หนึ่งได้เข้าเฝ้ากราบทูลความฝัน ของบาทหลวงอีกองค์หนึ่งที่อยู่ใต้ปกครองคำกราบทูลนั้นมีใจความว่า ขอได้ทรงงดการเสด็จล่าสัตว์ในครั้งนี้ เพราะในฝันของบาทหลวงในปกครองของข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เห็นพระองค์ถูกลูกธนูวิ่งเข้าเสียบพระอุระจนทะลุออกด้านหลังและทรงสิ้นพระชนในทันที พระเจ้าวิลเลียมทรงพระสวนเพราะรู้สึกขำในความฝัน พระองค์ไม่ทรงเชื่อถือเรื่องความฝันเพราะเป็นเรื่องที่ไร้สาระ แต่ได้ทรงขอบใจบาทหลวงผู้หวังดี เมื่อได้เวลาก็ทรงเสด็จออกจากปราสาทพักร้อน ที่ทรงแปรพระราชฐาน มาทรงล่าสัตว์ไปกับเซอร์วอนเตอร์ไทเรน ทั้งสองขี่ม้าไล่ต้อนกวางเขางามตัวหนึ่งไปติดๆพระเจ้าวิลเลียมทรงมีรับสั่งให้เซอร์วอนเตอร์ไทเรนอ้อมไปอีกด้านหนึ่งเพื่อจะสกัดยิงกวางเอาเขาของมันไปทำที่ประดับ เซอร์วอนเตอร์เห็นกวางก่อนจึงยิงด้วยธนู ปรากฏว่าธนูแล่นไปเสียบพระอุระด้านซ้ายของพระเจ้าวิลเลียม ท่านเซอร์เข้าไปดึงลูกธนูออกจากพระวรกายแต่ทุกอย่างสายไปเพราะทรงสิ้นพระชนในทันทีที่ลูกธนูแล่นเข้าทะลุหัวใจ เซอร์วอนเตอร์ทิ้งพระศพไว้ด้วยความตกใจและรีบควบม้ากลับมาที่ปราสาท ส่วนพระศพนั้นคนตัดฟืนผ่านมาพบจึงนำขึ้นเกวียนมาส่งที่ปราสาท ท่านเซอร์ถูกสอบสวนและตั้งข้อสงสัย ว่าเป็นผู้ลอบปลงพระชนพระเจ้าวิลเลียม แต่ไม่อาจจะหาหลักฐานมาเอาความผิดได้จึงต้องปล่อยตัวไป หลังจากฝังพระศพแล้วก็มีผู้เห็นพระเจ้าวิลเลียมทรงฉลองพระองค์ชุดล่าสัตว์ ที่พระอุระด้านซ้ายแดงฉานไปด้วยเลือด ทรงม้าไปในป่าสโตนิครอสอันเป็นที่ที่ทรงเสด็จล่ากวางจนสิ้นพระชน นอกจากนั้น ที่ปราสาทเนนวูด ที่เซอร์วอนเตอร์แวะเข้าไปล้างมือที่เปื้อนพระโลหิต หลังจากดึงลูกธนูออกจากพระวรกายของพระเจ้าวิลเลียม ก็มีผู้เห็นวิญญาณของพระเจ้าวิลเลียมเสด็จขี่ม้าไปวนเวียนอยู่คล้ายกับจะค้นหาผู้ที่ลงมือปลงพระชนด้วยธนู ทุกวันนี้ผู้คนที่ต้องผ่านป่าสโตนิครอสในเวลากลางคืนก็ยังรู้สึกขนพองสยองเกล้า เพราะเกรงว่าพระเจ้าวิลเลียมจะทรงขี่ม้าผ่านมาให้เห็น ซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะยินดีนักไม่ใช่หรือ สำหรับพระนางแอนโบลินราชินีผู้อาภัพของพระเจ้าเฮนรี่ที่แปด ที่ถูกประหารด้วยการให้เพชฌฆาตตัดพระเศียรด้วยคมขวาน ก็ปรากฏพระวรกายหลอกหลอนผู้คนหลังจากถูกประหารในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบหก การปรากฏพระวรกายหลอกหลอนผู้คนนั้นมิได้อยู่เฉพาะแห่ง แต่เป็นสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับพระนางคล้ายกับว่าวิญญาณของพระนางจะพเนจรไปตามสถานที่เหล่านั้นเหมือนเมื่อยังทรงพระชนชีพอยู่ ครั้งหนึ่งทรงไปปรากฏพระวรกายให้ผู้คนเห็นที่พระราชวังแฮมตัน และยังได้เสด็จพระราชดำเนินข้ามสะพานเข้าปราสาทฮูเวอร์ในเวลากลางดึก ลอร์ดเอสเตอร์ผู้เป็นเจ้าของปราสาทฮูเวอร์ เขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นวิญญาณของพระนางแต่ก็เข้าใจว่าจะทรงเสด็จมาเยือนสถานที่ที่ทรงประสูติ และสถานที่นี้พระเจ้าเฮนรี่ที่แปด เคยเสด็จมาทรงพระสำราญกับพระนางหลายครั้งด้วยกัน ดวงพระวิญญาณของพระนางแอนโบลินมักจะปรากฏขึ้นที่หอคอยแห่งลอนดอน และทำให้ผู้ที่ได้เห็นถึงกับช็อกและสิ้นสติ และทุกรายที่ได้พบกับดวงพระวิญญาณของพระนางก็เล่าตรงกันว่าขณะนั้นอากาศโดยรอบจะเย็นเยือกผิดปกติและมีลมพัดอย่างรุนแรง หลังจากวันที่พระนางถูกตัดพระเศียร พระนางก็ปรากฏร่างขึ้นที่โรงสวดพิธีศพของพระนาง เมื่อพระนางถูกฝังลงไปตามประเพณีแล้วก็ปรากฏร่างที่โรงสวดอีก คราวนี้จึงมีพระราชดำรัสให้ย้ายพระศพของพระนางออกไปจากที่ฝังเดิม ตอนนี้เองที่เข้าใจว่าพระนางคงไม่พอใจที่มีการรังแกพระองค์ไม่สิ้นสุด แม้พระศพก็ยังไม่เป็นสุข จึงออกอาละวาดอย่างดุเดือดกว่าที่เคยแสดงพระวรกายแบบธรรมดา สิบเอกนิคอน เจ้าหน้าที่รักษาการในหอคอยแห่งลอนดอนในคืนวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า ขณะนั้นอากาศก็กลับเยือกเย็นลงและมีลมพัดแรง นายทหารหัวหน้าเวรออกเดินตรวจเวรมาจนถึงจุดที่สิบเอกนิคอนยืนรักษาการอยู่ ฉับพลันทั้งสองคนก็เห็นสุภาพสตรีในชุดโบราณสีน้ำตาลกำลังเดินหันหลังให้ไปยังส่วนของหอคอยที่อยู่ด้านแม่น้ำเทม ไปดูกันสิว่าแม่นั่นเข้ามาในหอคอยได้อย่างไรไม่น่าไว้ใจถ้าเกิดอะไรขึ้นเราจะติดคุกหัวโตแน่ นายทหารเวรกล่าวจบก็นำหน้าผาสิบเอกนิครออกติดตามสุภาพสตรีรายนั้นไป ก็พอดีเป็นกำแพงขวางหน้าอยู่ต้องเลี้ยวไปอีกด้านหนึ่ง แต่แทนที่สุภาพสตรีนั้นจะเลี้ยวกลับเดินตรงทื่อเข้าหากำแพงแล้วเดินหายเข้าไปในกำแพงต่อหน้าต่อตา ทั้งสองคนแทบช็อกตายเมื่อพบว่าถูกผีหลอกเข้าแล้ว และต่อมาได้ไปพบภาพของพระนางแอนโบรินในเครื่องทรงแบบที่เขาได้เห็นสุภาพสตรีลึกลับที่เดินหายเข้าไปในกำแพง จึงแน่ใจว่าพระนางแอนโบรินนั่นเองที่มาแสดงพระวรกายให้เห็นเพื่อหลอกหลอน ที่ปราสาทบลิกลิงอันเป็นสถานที่ของพระนางแอนโบลิน ทรงใช้ชีวิตในวัยเด็กจนถึงวัยสาวทรงรักสถานที่นั้นมาก แม้ตอนที่ถูกขังอยู่บนหอคอยแห่งลอนดอนก็ยังทรงเขียนบันทึกเล่าเรื่องความงดงามของปราสาทแห่งนี้ พร้อมทั้งอุทยานอันดารดาษไปด้วยไม้หอมกลิ่นละรื่น เล่ากันว่าในตอนกลางดึกวันที่สิบเก้าพฤษภาคมของทุกปีอันเป็นวันคล้ายวันที่คมขวานบันพระเศียรออกจากพระวรกาย รถม้าเทียมด้วยม้าสีดำสี่ตัวจะวิ่งเข้ามายังปราสาทบลิกลิงคนที่เฝ้าประตูอยู่ก็สงสัยว่ารถม้าคันดังกล่าวเป็นของผู้ใดจึงกระโดดเกาะรถม้าแล้วมองดูผู้ที่นั่งอยู่ภายใน พอเห็นเต็มตามือไม้อ่อนตกลงมาสลบมีผู้มาพบในตอนเช้าจึงเข้าแก้ไขให้รู้สึกตัว เขาเพ้อเหมือนคนบ้าอยู่นานพอสมควรกว่าจะได้สติเขาก็เล่าว่าคืนนั้นมันผิดปกติ มีรถม้าเทียมด้วยม้าดำสี่ตัวแล่นตะบึงเข้ามาในปราสาทผมก็สงสัยว่าใครกันแน่มาดึกดึกดื่นดื่นอย่างนี้โบกมือทำสัญญาณให้ก็ไม่ยอมหยุดจึงกระโดดขึ้นเกาะรถเพื่อดูว่าเป็นใครเป็นเจ้าของรถม้าคันนั้น พอเห็นเต็มตาผมก็หมดสติพระนางแอนโบลีนแน่ๆพระนางประทับอยู่ในรถม้าพระเศียรขาดหายไปมีพระโลหิตแดงฉานไปทั่วพระวรกายในมือทั้งสองของพระนางที่วางอยู่บนตักนั้นประคองพระเศียรของพระนางซึ่งลืมตาแป๋วและยังเหลือกพระเนตรมองดูผมอย่างไม่วางตา เท่านั้นแหละผมก็มือไม้อ่อนหล่นจากรถม้าแล้วมารู้สึกตัวเอาในตอนเช้า คฤหาสน์บลิกลิงถูกรื้อทิ้งแล้วสร้างขึ้นใหม่เรียกว่าบลิกลิงฮอลล์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง โดยแบ่งออกเป็นส่วนๆให้คนเข้าพักอาศัยซึ่งก็ไม่มีใครเห็นพระนางแอนโบลีนมาหลอกหลอนอีกเลย ล่าสุดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม ขณะที่ทหารยามกำลังเฝ้าอยู่บนหอคอยแห่งลอนดอนนั้นเขาก็พบกับผีของพระนางแอนโบลีนเขากล่าวว่า อากาศมันเย็นผิดปกติและมีลมพัดแรง ขณะนั้นก็มีร่างของสุภาพสตรีคนหนึ่งปรากฏขึ้นในเงามืดข้างหน้าของผม ผมก็ร้องเตือนไปว่าหยุดอยู่ตรงนั้นยอมให้จับกุมโดยดีหาไม่แล้วผมจะยิงด้วยปืนที่ผมถืออยู่เพราะผมมีอำนาจหน้าที่ที่จะทำได้ ผมกล่าวจบก็เดินเข้าไปหาเธอพอใกล้จะถึงเธอก็เดินออกจากเงามืดที่เธอยืนอยู่พอเห็นได้ถนัดผมก็ร้องออกมาด้วยความตกใจแล้วก็สลบไป จะไม่สลบได้ไงล่ะครับ ก็เธอสวมชุดแบบโบราณเลือดเปลอะไปหมดเธอมาจากไหนไม่รู้และเดินมาได้อย่างไรก็ในเมื่อเธอไม่มีหัว ทหารยามผู้นั้นได้รับการตัดสินให้พ้นผิด และให้ลาพักร้อนด้วยเรื่องผีหลอกบนหอคอยแห่งลอนดอนหรือที่เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าหอคอยเลือดแห่งลอนดอน มีติดต่อกันมาแต่โบราณแสดงให้เห็นว่าแม้เวลาจะผ่านไปนานแสนนานนับร้อยปีวิญญาณของราชินีผีหัวขาดก็ยังไม่ยอมไปผุดไปเกิดสักที ขอขอบคุณผีฝรั่งโดยสอองครักษ์ และรายการสองยามขอให้ผู้ติดตามรายการทุกท่านประสบแต่โชคดีมีความสุขรอคอยติดตามเรื่องต่อไป แต่ก่อนจะจากกันก็อย่าลืมนะครับ ให้กำลังใจกับผู้ดำเนินรายการด้วยการกด Subscribe เพื่อติดตามเรื่องต่อไป ด้วยความขอบพระคุณโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ